เป็นได้อันนี้
ยังยังยัง
ถึงก็ถึงแล้วโม
แตกแตกในครับ
หมูแดงหมูแดง หมูแดงหมูแดงหมูแดง ไอ้ ว่านี่เป็น โอ้โห แหงก็เหรอวะ เออคาม
ลืมมากล่องเสียงมาครับลืมมากล่องเสียงมา
คามมันเลย
อย่างนี้ขนาดนี้
ไอ้ขนาด เอ้ยจ้ะ หมูแดงหมูแดงหมูแดง ไอ้ยา
อันนี้ของใครนี่
อืม
พี่บิดมานี่บิดมานี่ เออบิดบิดบิดเออบิดเออเขาเราบิดเอียงลงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องกี้
บิด
กรรมการไม่รู้กรรมการกรรมการไม่รู้
การไปไหนนี่พิษคน
กรรมการมึงก็ได้กรรมการ ของกับด้านหน่อย
แน่นมัน
อันนี้ผมติดตามเฟซอยู่นะครับ ปลาปลา รู้อยู่
โอ้โหเป่ง เอ้ยยะไงวะ
โอ๊ตบอกเขาดูน้ำโอ๊ตเท้าน่ะทางมีน้ำโอ๊ตแบบทนได้
โดนเหรอพี่
น้ำโอ๊ตก่อน
ไอ้ยะไอ้ยะ เออ โดนเตะเว้ย งานไปงานไปนี่ไปตึ๊กไปตึ๊กไป จึ๊กแก จึ๊กจึ๊ก
นี่อะไรกันวะเนี่ย
ตอกเว้ยจึ๊ก
โอ๊ตก่อนนะน้ำโอ๊ตมัน
ถอดแล้ว
โอ้โดนขาเลยหนีบขาดีเขาหนีบขาดี โอ๊ตก่อน
อืม
อืมโดนขาเฮ้ย โอ๊ตก่อนนะดูน้ำโอ๊ต มีน้ำโอ๊ตก่อนสู้ได้มีโอ๊ตสู้ได้ เออ
ถอดก่อนแล้ว
ดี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 
ดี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 
เออ
อ้าวเฮ้ย
หน่อยหน่อย
ถอยถอย
อันนี้มันยังหลุดเนาะนี่เนาะ
ยังยังไม่รู้นะ
เกือบเว้ยเกือบเว้ย
โอเคโอ้ย
นี่มัน
บอกเพื่อนตัวอย่าด่านะพ่อ เหนื่อย เออนั่นนะ
เหมือนขนาดนั้น
สวัสดีครับ
ไอ้โลผมนี่
อ้าว